ท่านนะครับเอาละมาทบทวนกันนิดเดียวครับว่าวันนี้นะครับคุณหมอต้อยนะครับได้เข้ามานะครับแล้วก็เล่าให้ท่านฟังแล้วว่าที่กิฟฟรีนั้นเราไม่ได้เชิญท่านเข้ามาเป็นนักขายนะครับแต่เราเชิญท่านเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการครับแล้วเจ้าของกิจการนี้นะครับเป็นกิจการที่ท่านสามารถจะเปิดกิจการได้ด้วยตัวเองโดยมีกิฟฟรีนั้นเขาช่วยทำให้กิจการของท่านนั้นประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องมีความเสี่ยงครับไม่ต้องลงทุนสูงๆและที่สำคัญก็คือไม่จำเป็นต้องชวนคนเยอะๆอย่างที่เข้าใจด้วยแค่ดูแลคนไม่กี่คนนะครับท่านก็สามารถจะประสบความสำเร็จมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านได้เลยนะครับก่อนจะไปดูเรื่องวิธีการทำงานครับ ขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปของแผนผลประโยชน์กิฟฟรีนเขาก่อน แผนผลประโยชน์กิฟฟรีนนั้นเรานำเอาหลักการแผนนะครับธุรกิจ2แผนที่ดีที่สุดในโลกมารวมกันครับแผนที่1ครับเขาชื่อว่า Stair Step ครับแปลเป็นภาษาไทยว่าขั้นบันไดเป็นแผนที่สอนให้การทำงานของท่านนั้นมีการสร้างโครงสร้างของธุรกิจที่มีความมั่นคงนะครับแล้วก็ต่อยอดด้วยแผน Uni Level ครับแผนนี้จะเป็นแผนที่ทำให้แผน Stair Step นั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นสามารถจะสร้างรายได้นะครับที่เป็น Passive Income ให้แก่ท่านเจ้าของกิจการทุกคนอย่างยิ่งใหญ่จากเม็ดเงินทุกเม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์จากทุกชิ้นสินค้าและทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายของท่านนะครับสองแผนนี้มารวมกันทำให้จุดเด่นของกิฟฟรีนั้นไม่เหมือนใครที่เป็นบริษัทเครือข่ายในโลกนี้เลยดังต่อไปนี้ครับข้อที่1ครับอยู่ในครอบครัวกิฟฟรีนั้นไม่จำเป็นต้องต่ออายุครับเพราะทุกท่านคือเจ้าของกิจการคุณหมอก็เล่าแล้วว่าเชิญเป็นเจ้าของกิจการแนวทางการทำงานก็ไม่ต้องต่ออายุเพราะท่านคือเจ้าของกิจการนะครับข้อที่2ครับ เมื่อท่านทำงานอยู่ในกิฟฟรีแล้วตำแหน่งของท่านจะเติบโตขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วยธรรมชาติอย่างไรเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ท่านฟังนะครับภายใน10นาทีนี้แหละแต่ที่สำคัญก็คือเขาไม่มีข้อบังคับครับมาบีบคั้นท่านเพิ่มไม่ต้องทำข้อ1ข้อ2ข้อ3ตามกติกาแล้วถ้าทำไม่ได้ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับข้อต่อไปครับข้อที่3สินค้าที่ท่านนะครับซื้อใช้ซื้อซ้ำเป็นประจำทุกเดือนที่เขาเรียกว่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต้องซื้อต้องใช้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาให้ PV เต็มด้วย PV เต็มก็คือท่านใช้เม็ดเงินซื้อไปบริโภคเท่าไหร่เช่น100บาทเขาก็ให้มา100 PV ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้ท่านนั้นตำแหน่งเติบโตและมีรายได้ที่มั่นคงมั่งคั่งนะครับและข้อสุดท้ายของเราครับสำคัญมากเพราะบริษัทกิฟฟรีนั้นเป็นบริษัทเดียวในโลกครับที่สามารถจะประกาศชัดเจนได้ว่าเรามีการดูแลรักษาลิขสิทธิ์เครือข่ายให้แก่ท่านคำว่าดูแลรักษาลิขสิทธิ์เครือข่ายแปลว่าอะไรครับแปลว่าเมื่อท่านอยู่ในครอบครัวกิฟฟรีนใช้สินค้ากลับมาซื้อซ้ำแล้วบอกต่อพูดเรื่องจริงเล่าเรื่องดีนั้นจะมีคนเยอะแยะเลยครับที่สมัครต่อจากปากต่อปากแล้วก็เป็นเครือข่ายผู้บริโภคของท่านทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายของท่านนั้นบริษัทจะให้กุญแจครับเป็นการล็อกความสัมพันธ์ของท่านและคนที่ท่านเชิญเข้ามาในเครือข่ายของท่านให้อยู่กับท่านตลอดไปนั่นก็แปลว่าการดูแลรักษาเครือข่ายของกิฟฟรีนั้นเป็นการรักษาโอกาสในการขยายกิจการให้อยู่กับท่าน อย่างยั่งยืนและมั่นคงนะครับ เอาละครับ มาเริ่มต้นดูวิธีการทำงานกันครับ เมื่อตัวท่านต้องการเชิญเพื่อนของท่านให้เข้ามาเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ท่านก็จูงมือเพื่อนของท่านไปเลยครับ ที่สำนักงานสาขากิฟฟารีน ปัจจุบันเขามีอยู่ 109 สาขาทั่วประเทศไทยเลยนะครับ นี่ยังไม่นับรวมกับสาขาที่อยู่ในต่างประเทศเลยนะครับ ใช้เม็ดเงินเพียงแค่ 180 บาทครับ เพื่อสมัครแลกกับการเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการกิฟฟารีนครับ ตำแหน่งแรกที่ท่านจะได้รับมีชื่อตำแหน่งว่า Star ครับ STAR Star แปลว่าดาวดวงใหม่นั่นเอง ทันทีที่ท่านสมัครเป็นเจ้าของกิจการกิฟฟารีน ท่านจะได้รับผลประโยชน์ทันทีครับ นั่นก็คือส่วนลดจากราคาสินค้าข้างกล่องตลอดชีพ 25% ส่วนลดจากราคาสินค้าข้างกล่องตลอดชีพ 25% หลังจากนี้การเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ผมจะขออนุญาตย่อตำแหน่ง Star นะครับ STAR ให้เหลือเพียง SR นะครับ จากนี้จะมีอีก 11 ตำแหน่งทางธุรกิจครับในการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ ผมแบ่งออกเป็นกลุ่มๆดังต่อไปนี้ครับ กลุ่มที่ 1 กลุ่มสีแดงๆครับได้แก่ตำแหน่ง Bronze Star Silver Star Gold Star เราเรียกว่าเป็นตำแหน่งเจ้าของธุรกิจระดับต้น กลุ่มที่ 2 สีเขียวๆครับ Mercury Jupiter Venus Saturn Paradise เราเรียกว่าเป็นตำแหน่งเจ้าของธุรกิจระดับกลาง และกลุ่มสุดท้ายนะครับ